สวัสดีครับผมช่างป่านนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงกล้องหลังมืดนะครับ อาการแบบนี้นะครับเป็นอะไรได้บ้างนะครับผม โอเคหนึ่งเลยนะครับ เป็นที่กล้องหลังนะครับ ลองเปลี่ยนกล้องแล้วไม่หายนะครับ ก็เป็นที่ตัวเมนบอร์ดนะครับ สาเหตุที่ทำให้เกิดอาการนี้นะครับ มีหลายสาเหตุเลยนะครับ ถ้าตกหล่นนะครับ ตกหล่นตกกระแทกนะครับ แน่นอนส่วนมากเป็นที่กล้องเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถ้าโดนน้ำแกะเองนะครับ อันนี้น่าจะเป็นที่เมนบอร์ดส่วนใหญ่นะครับผม อาการนี้นะครับ กล้องคูณหนึ่งใช้ไม่ได้นะครับ กล้องคูณสองใช้ได้นะครับ สาเหตุทำไมถึงทำงานรู้ไหมครับ รุ่นนี้มันมีกล้องสองตัวนะครับผมนะครับ เวลามาสลับนะครับ อันนี้จะมาอยู่ที่กล้องหนึ่งนะครับ กดซูมเข้าไปจะอยู่ที่กล้องสองนะครับ กล้องมันมีสองตัวเห็นไหมครับ โอเค หายข้อข้องใจกันแล้วนะครับ